เอาแล้วนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Yulgang Global กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งหลายคนนะผมยังประสบปัญหาการเข้าเกมไม่ได้นะครับผม trick เดิมยังสามารถใช้ได้นะผมก็คือ trick การคลิกรัวๆนะครับผมยังสามารถใช้กันได้เนาะแต่นี้คือเพิ่งมีอัปเดตมาใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมน่าจะมีในส่วนของอัปเดตมาใหม่นะ อันนี้เปลี่ยน Emulator นะครับผม ก็ใช้เป็น BlueStacks ดูว่ามันจะลื่นกว่าเดิมไหมก็ลื่นกว่านิดนึงนะฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ LD ของเรานะ คือผมเห็นวิธีการเข้าเซิร์ฟเวอร์แบบใหม่มาแล้วนะครับ ผมเห็นแวบๆมานะครับผมเป็นการมันจะมีตัวเลขขึ้นมาครับผมเช่น DD H202 อย่างนี้ใช่ไหมครับผมเราก็กรอกตามมันเป็น DD H202 ถึงจะสามารถเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ได้นะฮะ ก็ถือว่ายังมีการอัปเดตอยู่นะว่าเขาเนี่ยยังปรับปรุงวิธีการเข้าสู่ระบบอยู่นะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้นะ น่าจะมีการปรับปรุงการเข้าสู่ระบบอยู่ ถ้าเป็นการเข้าสู่ระบบแบบใหม่มานะผมก็จะเข้าสู่ระบบได้ง่ายกว่าเดิมนะเพราะผมเคยลองกดเข้าไปดูละแล้วก็ใส่ดูละมันก็สามารถเข้าได้เลยนะฮะแล้วก็ถ้าผมเดาอีกอย่างหนึ่งนะอาจจะมีระบบกันบอทเข้ามา เช่นเหมือนกับเกม ROS อะครับผมที่เวลามันจะสุ่มมาให้เราว่า10 นาทีเนี่ยคุณต้องใส่รหัสแบบนี้นะ DDH202 คุณต้องพิมพ์ตาม ถ้าคุณไม่พิมพ์ตามเตะออกใน10 นาทีตรงนั้น ผมว่าน่าจะใช่แน่ๆเลยนะผมสำหรับโปรแกรมกันบอทที่น่าจะเข้ามาเร็วๆนี้นะผมว่าน่าจะเป็นโปรแกรมนี้ ก็คือจะต้องแบบเนี้ยมันจะขึ้นมาตึ๊กอย่างนี้ปะ มาทางด้านนี้ ปึ๊กให้เราเราก็ใส่ไปเราก็อันนี้ไปอันนี้คือการเดานะว่าโปรแกรมกันบอทแบบนี้จะมาหรือเปล่านี่คือการเดานะแต่การเข้าสู่ระบบแบบนั้นอ่ะคือมาจริงๆเพราะผมเห็นละว่ามันมาจริงๆผมลองใส่ดูแล้วด้วยมันก็เลยมาจริงๆนะครับผมนี่ก็เป็นการแก้ปัญหาของเขานะถ้ายังไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรก็ให้กดรัวๆเหมือนเดิมนะผมก็จะเข้าได้เองนะบางทีมันจะฟุกติดเข้าได้นะ หรือไม่ก็กด3ทีแล้วก็หยุดสักพักนึงแล้วก็หยุดกด3ทีแล้วก็หยุด กด3ทีแล้วก็หยุดอย่างนี้นะครับผมก็จะสามารถเข้าไปในเกมได้นั่นเองมาพูดถึงเรื่องการถอนนะผมตอนนี้ก็มีวิธีการถอนมาแล้วนะครับผมแต่ไม่ใช่วิธีการถอนสำหรับของ Android นะครับผมแต่เป็นของ iOS นะคือเราต้องสลับ ID สมมติผมเข้า ID นี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมต้องออกจากระบบตรงนี้เสร็จปุ๊บผมไปเข้าใน iOS ของผมจากนั้นเนี่ยก็ทำการกดถอนอะไรได้ปกติเลยนะครับผมแค่นี้ผมก็ถอนได้แล้วเพราะว่าเมื่อเช้าผมถอนมาละอีก ID นึงคือถอนมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เข้าเรียบร้อยแล้วด้วยครับผมก็คือถอนได้ปกติเลย iOS นะ มันจะมีปัญหาที่ระบบของเขานะของ Android นะเลยทำให้หลายๆคนไม่สามารถถอนเงินได้นะผมแล้วก็กราฟยังทรงๆตัวอยู่นะที่ 0.007 นะ อันนี้ก็เป็น ID ใหม่ของผมนะแล้วก็ถ้าสมมติ ใครนะผมจะทำการสลับบัญชีนะ แนะนำให้สลับตอนเนิ่นๆกันก่อนนะ อย่างเช่น ผมอ่ะอยากจะเอา ID นี้ใช่ไหม ID ผมเล่นเลยเว็บ40ตรงเนี้ยไปเล่นโทรศัพท์ใช่ไหมแต่ผมเล่นในคอมก่อนนะยังไม่เคยเข้าโทรศัพท์เลยแล้วผมไปเข้าโทรศัพท์อ่ะ ID อาจจะหายได้เว้ยหายเลยหายแบบก็คือตัวละครหายไปเลยเพราะผมเคยเป็นละ2ที2 ID ด้วย ID แรกเป็นเหมือนกันแต่เล่นในโทรศัพท์เรียบร้อยหายครับผมไปเริ่มใหม่ก็คือเข้าไปทีให้เลือกตัวใหม่ให้สร้างชื่อใหม่ให้สร้างตัวละครใหม่เลยแล้วก็เมื่อเช้าเลยเอ้ยไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อวานนะผมจะเล่นในโทรศัพท์เหมือนกัน ก็ลองไปเข้าดูใหม่อีกทีนึงไม่หลามไงไม่หลามไงเรียบร้อยครับผมหายไปอีกครับผมอีก5เวลจะถึงไป60แล้วอ่ะเวล55แล้วนะผมก็ เสียใจพอสมควรนะที่แบบ อะไรวะอยู่ดีมันก็แล้วก็ผมก็ได้แจ้งไปทางDiscord ของเขาแล้วด้วยนะครับผมเกี่ยวกับบั๊กที่เกิดขึ้นก็มีคนมาแจ้งเหมือนกับผมอยู่ประมาณหลายคนนะเพราะที่ผมอ่านดูนะครับผมแต่เขาก็ยังไม่แก้ไขอะไรให้เลยนะอาจจะแก้ในส่วนของเรื่องบอทกันก่อนละมั้งน่าจะนะครับผมคิดในแง่ดีๆไว้ก็ให้ระวังกันด้วยนะครับจะระวังยังไงวะนะครับผมถ้าใครจะสลับไปเล่นในโทรศัพท์เนี่ยแนะนำให้ลองสลับดูก่อนตอนนนเวลน้อยๆนะครับผมแล้วก็ไปเล่นไปสักพักก็สลับดูก่อนให้แบบสมมติเล่นไปถึงแบบ30ก็สลับดูนะผมว่าในโทรศัพท์เวลมันขึ้นตามที่เราเล่นในคอมไหมอย่างนี้ไม่งั้นID อาจจะหายไปได้นะครับผมอันนี้ต้องเช็คกันดีๆเด้อสำหรับใครที่จะเล่นใหม่แล้วนะแต่ตอนนี้ก็มีอัปเดตมาประมาณนี้แหละครับผมที่น่าจะกำลังจะเข้ามานะครับผมเกี่ยวกับการถอนการเข้าเกมแบบใหม่แล้วก็ระบบการบอทอาจจะกำลังจะมา ในเร็ววันนี้ ต่อไปก็จะไม่เจอบอทแล้วนะ <laughs> ต้องเล่นมือกันเองแล้วล่ะครับผมต่อไป แต่ตามจริงเขาน่าจะเอาเข้ามาตั้งนานแล้วนะครับผมน่าจะมีประสบการณ์จาก ROS แล้วอ่ะน่าจะมีประสบการณ์จากเกมยาแล้วน่าจะเอาเข้ามานะ ผมก็ไม่แน่ใจกับเดฟเขาเหมือนกันนะผมเขาไม่หาข้อมูลหรือไม่ถามกันหน่อยหรอ <laughs> ว่าเกิดปัญหาอะไรไหมอยู่แบบสังกัดเดียวกันสังกัด WeMix เดียวกันอย่างนี้ ไม่แน่ใจนะผมว่าทำไมเขาถึงไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในอนาคตนะผมเห็นมีคอมเมนต์นึงบอกไว้ด้วยนะผมว่าอาจจะมีการตั้ง rate ขั้นต่ำขึ้นมาก็ได้นะผมอันนี้ก็มีส่วนเป็นไปได้นะผมเหมือนเกม ROS เลยที่วันแรกเลยนะผมเขาได้ทำการเปลี่ยนราคาในการเทรดแร่เลยนะ ก็คือเปิดแค่วันเดียวผมแล้วก็ปิดปรับปรุงเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนการเทรดแร่เลยนะเลยทำให้ราคาของเขาทรงตัวอยู่ที่ตรงนั้นได้นะผมก็คือราคาสูงพอสมควรนะผมทรงตัวอยู่ตรงนั้นได้นะฮะแต่ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับผมว่าจะยังไงกันต่อนะผมก็เริ่มมีกระจิตกระใจจะเล่นแล้วนะครับผมเพราะว่ามันสามารถแลกแร่ได้แล้วนะผมก็เลยสามารถมีกำลังใจจะเล่นขึ้นมาแหละ <laughs> สำหรับใครที่กำลังต๊อแต๊อยู่นะผมก็สู้ๆนะครับผมถ้าใครอยากเล่นต่ออยู่นะ สู้ๆสู้ไปด้วยกันนะผมก็มี ID ใหม่เหมือนกัน มี2 ID ด้วย แล้วก็ ID หายด้วย ผมนี่น้ำตาจะไหลเลย เอานะครับผมก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้แหละครับผมถ้าใครไม่อยากพลาดอัปเดตข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับเกม Yulgang Global หรือเกมอื่นๆ ที่กำลังจะเปิดหรือเปิดไปแล้วหรือผมกำลังเล่นอยู่นะครับผมกด Subscribe ไปด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งไปด้วยนะเผื่อคลิปไม่แจ้งเตือนตอนผมลงเนาะเดี๋ยวตกรถนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ